สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะตอนนี้อยู่กับเกม SD Gundam G Generation ETERNAL นะ ในคลิปนี้นะครับจะมารีวิวตัวละคร Gundam นะ Gundam Aerial EX นะตัวละครนี้นะครับจะเป็น สาย Support นะฮะระดับ UR นะครับ ก็เป็นตัวละครที่สามารถที่จะเปิดได้จาก หน้าตู้ธรรมดาด้วยนะครับ ไม่ใช่ตัวละคร Limited สามารถเปิดแล้วหลุด rate เปิดเจอได้ในตู้ธรรมดานะครับ มาดูกันที่ความสามารถนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไป เปิดดูให้ว่าถ้าเป็น max level จะเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้นะ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม <laughs> ผู้พัฒนาเขาถึงเอาหน้านี้มาไว้ลึกขนาดนี้นะครับ ไม่เข้าใจเลย ถ้ามันอยู่ข้างนอกใกล้ๆก็จะง่ายกว่านี้เยอะเดี๋ยวรอเขาปรับอีกทีละมั้งนะ สิ่งที่น่าสนใจนะครับ อย่างหนึ่งที่ผมจะให้สังเกตคือ ค่าพลังในส่วนของพลังโจมตี พลังโจมตีเนี่ย ผมไปเทียบกับตัว Phoenix นะครับ ซึ่งเป็น support เหมือนกันระดับ UR เหมือนกันเนี่ย Phoenix จะพลังโจมตีจะสูงสุดอยู่ที่ 9,500 นะครับ ส่วนของ Aerial เนี่ยเป็น 10,500 ต่างกัน 1,100 นะครับ นั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกนะครับ เวลาผมเอา Aerial ไปเล่นเนี่ยทำไมตัวละคร support ตัวนี้มัน damage มันดูจัดประมาณหนึ่งดูตีหนักแปลกๆนะครับ คือถ้าเป็น support ตัวอื่นมันจะดูรู้สึกเหมือนกับ ตีเหมือนสกิดอะ เราก็เน้นไปที่ debuff เป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งไม่ใช่กับ Aerial ครับ ผมรู้สึกว่า ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ปิด damage ด้วยตัวเองได้ด้วยซ้ำนะครับ คือไม่ต้องพึ่งให้เพื่อน <coughs> ไม่ต้องพึ่ง damage จากเพื่อน สักเท่าไหร่ แต่ อันนั้นคือ ในช่วงกลางๆเกม พอท้ายๆเกมก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า ปิดเองก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะครับ ศัตรูนี้เลือดเยอะขึ้นมากๆนะ มาดูกันที่ skill นะครับ skill หนึ่งนะครับ ก็ระยะ1เป็น melee นะระยะประชิดนะครับ power 3,960 นะ EN 18ความแม่นยำ101 ค่า cri 5%นะครับ เหมือนเดิมนะครับโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ใต้น้ำก็ damage ลดลงครึ่งหนึ่ง ไปเร็วๆนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับ skill 2เป็น range นะครับ ระยะ 1-3 ช่อง power 3,840 EN 18 แม่นยำ100นะครับ ค่า cri ไม่มี แล้วก็โจมตีศัตรูที่อยู่ใต้น้ำ damage ลดลงครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็ skill ที่ 3 เป็น Awaken นะครับ ระยะ 2-4 ช่อง damage เอ้ย power นะครับ 4,680 EN 27 แม่นยำ100ค่า cri 20%อันนี้ก็ เท่าที่ดูมาหลายตัวค่า cri 20 ก็ถือว่าสูงประมาณหนึ่งนะครับ มีเอฟเฟกด้วยนะครับทำให้ศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ย ได้รับ damage จากประเภทอาวุธประเภท beam เพิ่มขึ้น 25% นะครับ ระยะเวลา 1 turn ก็ใช้งานจากศัตรูใต้น้ำเนี่ย damage ลดลงครึ่งหนึ่ง แล้วก็ถ้า unit นี้ตัวละครนี้อยู่ใต้น้ำจะใช้งาน skill นี้ไม่ได้นะครับ ก็ skill ท่าไม้ตาย EX นะครับ เป็นทั้ง Range Melee แล้วก็ Awaken นับหมดเลยนะ ระยะ 1-5 ช่อง Power ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ ผมไปเทียบกับของ Strike Freedom Strike Freedom ทำ Power อยู่ที่ 5,000 กว่านะครับ ของ Aerial ขึ้นมา 6,480 เลยนะฮะ EN 45 แม่นยำ100ค่าคลิกไม่มีนะครับ แล้วก็มีลักษณะเดียวกันคือ Absolute Hit หลบหลีกไม่ได้นะครับ ไม่สน Damage Reduction ใด ๆ นะครับ ก็คือ ทะลุไปเลยเหมือนเดิมนะครับ ถ้า EX เห็นหลาย ๆ ตัวก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็มี debuff ใส่ศัตรูที่โดนนะครับ Defense Down จะค่าพลังป้องกันลดลง 35%นะครับระยะเวลา 1 turn นะ ก็เข้าใจว่ามาจาก skill นี้แหละนะครับ ค่า power สูงนะครับ รู้สึกว่า skill นี้ทำให้เห็นว่า damage ค่อนข้างจะจัดนะครับ ก็เลยเป็นตัว support กึ่งกึ่ง damage ไปในตัวด้วยนะ ตัวละครนี้ ดูที่ skill ติดตัวนะครับ skill ติดตัวที่ 1 เพิ่มค่า max EN ขึ้น 15% skill ติดตัวที่ 2 นะครับ เด้งค่า EN 5% ทุกๆ ครั้งที่เริ่ม turn แล้วก็ skill ที่ 3 เมื่อศัตรูโจมตีด้วยอาวุธประเภท beam เนี่ย damage ที่ได้รับจะลดลง 30%นะครับ ก็คือตัวเนี้ย มีความสามารถในการป้องกัน damage จากอาวุธประเภท beam นะครับ ก็โดยรวมผม ได้ลองใช้เนี่ยก็ค่อนข้างจะ รู้สึกชอบตัวนี้พอสมควร ถ้าเกิดด่านไหนที่ ผม เอาไปลงเพื่อ อาจจะเอาไปคอมเขาเรียกอะไรไปช่วย <coughs> โจมตีสนับสนุนน่ะตรงนี้ก็ค่อนข้างจะพึ่งพาในเรื่องของ damage ได้ เอาไปลงบอสก็ได้เพราะว่าก็มี debuff ด้วยนะครับ ค่อนข้างจะเสร็จสรรพ เป็น กึ่งกึ่ง all rounder นะครับ เป็นผมว่าก็ ใช้งานได้หลากหลายนะ เป็นตัวละครที่ดีนะครับตัวนี้ <coughs> แต่ก็แน่นอนว่า อย่าลืมว่าเป็น support นะครับ เพราะงั้นไม่สามารถที่จะเอาไปเทียบกับตัวละคร สาย Attack ได้แน่ๆนะ ไม่สามารถเทียบตรงๆได้อย่างนั้นนะครับ ก็ต้องเทียบกับ support ด้วยกัน ก็ถือว่าโดดเด่น แล้วก็แนะนำว่าถ้าใครได้มาปั้นแล้วก็ คิดว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวละครนี้ ในส่วนของ terrain หรือว่า พื้นที่ในการเล่นผมจะไม่พูดถึงแล้วนะ ก็คือดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ